รวมประสานเกษตรกรปัญญาชนและคนงานให้กว้างใหญ่ไพศาลทั่วโลกา รวมนิยม ครับพี่น้องเอ้ย เสร็จสิ้นจาก สงกรานต์ สดชื่น สดใสเพราะได้ทำบุญให้กับแผ่นดิน และก็ได้ทำประเพณีที่ดีงาม ดังนั้น วันนี้ก็คงเป็นวันสุดท้าย การเริ่มต้น ขับไล่ทรราชก็ต้องกลับมาเป็นภาระ ที่พวกเราต้องทำต่อไปใช่ไหมครับพี่น้อง อย่าเหนื่อยนะครับ กับการจะทำคุณความดี ให้กับแผ่นดิน อย่าท้อ และจงเป็นสุขทุกครั้ง ที่ได้ปฏิบัติการ ที่มีเจตนารมณ์มุ่งหมายแน่วแน่ว่า เรา ตอบได้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรเพื่อตนเอง พี่น้องที่มาที่นี่และทุกจุดที่ชุมนุม นะครับอยู่ในประเทศไทย และทุกแห่งในต่างจังหวัดและต่างประเทศ ถ้าใครก็ตามที่คิดว่า มาต่อสู้ขับไล่ทรราชครั้งนี้ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและประเทศชาติโดยแท้ท่านคือ คนพลเมืองดีของแผ่นดินครับพี่น้อง ท่านจะได้รับ ส่วนบุญส่วนกุศล ที่เป็นรูปธรรม และจากการกระทำนั้นย่อมนำไปสู่สิ่งสำเร็จ พี่น้องไปกลัวว่าจะจบเมื่อไหร่ ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกรา งานไล่ทรราชในระบบทักษิณก็ต้องมีการจบลงอย่างแน่นอน ไม่มีการยาวยืดจบไม่ลงเป็นไปไม่ได้ครับพี่น้อง แต่เวลาต่อสู้กันเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาเพราะว่ามันสู้กัน เมื่อมันสู้กัน ไอเราก็ต้องการจะเผด็จศึกให้เร็วมันก็ต้องดิ้น แล้วมันก็เป็นความชั่วที่ไม่ใช่ธรรมดา เพราะมันเป็นความชั่วขนาดที่ว่าโคตรชั่วซึ่งไม่เคยปรากฏในแผ่นดินนี้ ในอดีตที่เราเรียกกันว่า รัฐบาลเผด็จการของทหารในอดีตแค่ไม่กี่วันเขาก็ไปแล้วก็เงียบ เขาก็ยังมีคุณความดีอยู่เยอะ แต่ไอ้เผด็จการทุนนิยมสามาเนี่ยครับมันดื้อรั้น เราจึงต้องเหนื่อยมากกว่าทุกครั้งในการต่อสู้กับเผด็จการครับพี่น้อง แต่ว่าขณะที่เราอยู่หลายวันในแง่ดีมันมีเยอะ แง่ดีก็คือว่าการที่เราอยู่ในทุกจุดของการชุมนุม แสดงว่าเราได้ฝึกฝนตนเองที่จะก้าวไปสู่สังคมประชาธิปไตย สังคมที่คิดถึงประโยชน์ของส่วนรวม มีการจัดระเบียบ มีการเสียสละ มีการปฏิบัติการจริงพี่น้องเห็นไหมครับว่า พี่น้องที่มีเงินเขาก็มีจิตใจกุศล ออกมามอบเงินเพื่อใช้จ่ายในการชุมนุม พี่น้องที่มีแรงไม่มีเงินก็เสียสละแรงกายแรงใจมีเงินบ้างก็เสียบ้างมีน้อยก็เสียน้อย และทุกคนไม่มีใครบังคับ คิดกันได้เอง มีสติปัญญาก็ช่วยกันออกความเห็น ผิดบ้างถูกบ้างไม่เป็นไร แต่เมื่อเรานำไปปฏิบัติมันก็ถูกพิสูจน์ ไอ้ที่ผิดมันก็ให้คำตอบไอ้ที่ถูกมันก็ให้คำตอบ นี่คือความสมัครใจนี่คือการบ่มเพาะเสริมสร้างสังคมประชาธิปไตยเมื่อเวลาเราจะเปลี่ยนแปลงสังคมไปสู่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เราก็ต้องเรียนรู้ครับ เพราะว่าถ้าเราอยู่ในระบบทุนนิยมสามานนานๆเนี่ยบางทีเชื้อชั่วเนี่ยมันติดตัวเรามา เราอาจจะไม่รู้ เราเห็นแก่ตัว ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย กินทิ้งกินขว้างเห็นว่าเขาให้คุยก็ไม่ใส่ใจ แต่เมื่อเราคิดว่าทุกอย่าง มันมาจากหยาดเหงื่อและแรงงานของคน น้ำกว่าจะได้แต่ละขวดข้าวแต่ละเม็ดชาวนาต้องทำกันด้วยความยากลำบาก อาหารแต่ละจาน ถ้ามันเหลือมันก็สูญเสียและไม่เป็นประโยชน์ดังนั้นการที่พี่น้องได้ช่วยกันจัดระเบียบ มีการพูดคุยกันบ้างว่ากล่าวกันบ้างแต่นี่คือความก้าวหน้าการที่เราอยู่นานๆทำให้เราเข้าใจทำให้เรารู้หน้าที่เคารพสิทธิคนอื่น และเราพร้อมที่จะปฏิวัติสังคมไทยที่เน่าเฟะให้ไปสู่สังคมที่ดีงามโดยพี่น้องที่มาอยู่ที่นี่นานๆนะครับเป็นแบบอย่างที่ทำให้สังคมก้าวหน้าต่อไปครับ นี่คือสิ่งที่เราได้ ถ้าเราไม่คิดว่าจะเหนื่อย พี่น้องที่อยู่ที่กระทรวงมหาดไทยผมก็พูดเรื่องนี้ตลอดนะครับที่จริงอยู่มาตั้งแต่วันที่1 ธันวาคม 2556 วันนี้ก็เข้าไป เดือนที่ 5 แล้วนะครับพี่น้อง เพราะนั่นคือภารกิจที่เราปฏิบัติตามมติของกปปส. เพราะเมื่อรัฐบาล ที่หมดความชอบธรรม เมื่อรัฐบาลใดที่ทำผิดบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ แล้วยังหน้าด้านมาปฏิเสธ คำวินิจฉัยหรือคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ นั่นก็ถือว่ารัฐบาลนั้นหมดอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วฉะนั้นการที่จะมาข่มขู่ นะครับนายแพทย์ ณรงค์ ปลัดกระทรวง สาธารณสุข ว่าจะถูกข่มขู่จะเอาผิดเอาโทษนี่คือท่าแท้ของเผด็จการครับพี่น้องเอ้ย นายแพทย์ณรงค์สง่าเมธาพัฒน์ผิดอะไร ที่จะเอาเรื่อง และความจริงนี่คือความดิ้นกระเสือกกระสน ของ สัตว์ใหญ่เดรัจฉานที่ก่อนจะตาย มันจะกัดมันจะข่มขู่มันจะคุกคามประสาอะไรกับนายแพทย์ณรงค์ซึ่งเป็นข้าราชการประจำพี่น้องจำได้ไหม เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ที่ผ่านมาที่มันไปชุมนุมกันที่โคราช มันยังประกาศ 11 มาตรการ ไม่ควังศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ควังปปช. และก็ต้องเตรียมวันไหน ศาลวินิจฉัยปปช.ชี้มูลวันนั้นเป็นวันเสียงปืนแตกมันจะยกพลบุกเข้ามาพี่น้องเห็นไหมครับขนาดศาลมันยังข่มขู่คุกคาม จะเหลืออะไรกับปลัด นี่ ผมเชื่อว่า นายแพทย์ณรงค์ ท่านไม่ได้สนใจ พี่น้องครับคนกล้าคนจริงคนดีของแผ่นดิน อย่างนายแพทย์ณรงค์พี่น้องต้องกราบคารวะไหว้ได้อย่าง ภาคภูมิใจครับพี่น้องต้องปรบมือให้เกียรติคนดีของแผ่นดินครับพี่น้อง นี่ผมไม่ได้เคยรู้จักอะไรเป็นการส่วนตัว แต่ผมคารวะ ในความกล้าหาญ นี่แหละครับเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญทางจริยธรรมคุณธรรมของข้าราชการที่ดี ถ้าประเทศไทยมีข้าราชการแบบนี้ ประเทศไทยจะเจริญรุดหน้าอย่างไม่ต้องสงสัยครับพี่น้อง เราจะเห็นอาการใกล้ตาย เราดูได้นะว่า รัฐบาลนางดอกงิ้ว ผมเห็น กำนันบอกว่านางดอกไม้เป็นนางดอกงิ้วเราก็ต้องเรียกตาม รัฐบาลนางดอกงิ้วหรือรัฐบาลทรราชเนี่ย ก็เป็นที่รู้ว่า ผู้บัญชาการมันก็คือนักโทษชาย ทักษิณโกงชาติหนีคดีอาญาไปอยู่ต่างประเทศ วันนี้มันแสดงอาการเหมือนกับคนจะ หมดลม มันแสดงอาการของคนที่สิ้นคิดและพ่ายแพ้ วันที่เขาสกายมา ผมพยายามจดมานะครับผมกลัวจะลืม เขาสกายมาที่เชียงใหม่ ให้พวกเขาฟังบอกว่า เขาบอกว่า สวัสดีปีใหม่เป็นสิ่งที่สำคัญ ที่ผู้คนมาดำหัว เขาเรียกว่าสูมาอภัยเขาบอกว่าผู้คนมาขอโทษ เลิกคิดอาฆาตจองเวร นี่เขาพูดนะครับผมจดมา เราต้อง พูดคุย กันในระบบประชาธิปไตยเท่านั้น ในครอบครัวชินวัตร ไม่เคยเห็นแก่ตัว พร้อมเสียสละให้คนส่วนใหญ่ ไม่ใช่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง และจะหาทางออกให้ดีที่สุดพี่น้องโอ้โห โอ้โห มันกินอะไรเข้าไป พี่น้องเอ้ย มันบอกว่าครอบครัวชินวัตรไม่เคยเห็นแก่ตัวโอ้ โอ้ โอ้ มันสมเพชที่สุดเลย ลองดูคดีที่ดินรัชดา มันโคตรเห็นแก่ตัวขนาดวันที่31ธันวาคม เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นวันหยุด มันยังประกาศเป็นวันทำงานเพื่อจะโอนที่ดินลบภาษีแค่68ล้านมันยังเอาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห ไม่เคยเห็นแก่ตัว ศาลวินิจฉัยไว้ชัดเจนพิพากษาชัดเจนว่ามันโกงเงินภาษีพี่น้องที่จริงโกงมากกว่านี้ แต่ที่ มีหลักฐานพยานดิ้นไม่หลุด 46,373 ล้านบาท แล้วยังไปแหกปากตะโกนไปทั่วโลกว่ามันถูกปล้นมันไม่รับความเป็นธรรมพี่น้องเอ้ย เรื่องนี้มันไม่ใช่โกงกำนันสุเทพ ไม่ใช่โกงนายกนายขอ ไม่ใช่โกงคุณอภิสิทธิ์ ไม่ใช่โกงลุงสมศักดิ์ แต่มันโกงเงินภาษีพี่น้องทุกคนรวมทั้งเสื้อแดงทุกคนด้วยเป็นเงินของประเทศไทย และมันเอาไปเป็นของตัวมันเอง แล้วก็ศาลจึงมีคำพิพากษาเด็ดขาดแล้วให้ยึดกลับมาเป็นของแผ่นดิน แล้วมันยังหน้าด้านว่ามันไม่ได้รับความเป็นธรรมโอ้โอ้โอ้ นี่นะครับมันไม่เคยเห็นแก่ตัว มันสมเพชเวทนาที่สุดเลย น่าเศร้าที่สุดเลยมันจึงบอกว่าอย่าจองเวรกันเลยแปลว่าอะไรแปลว่าที่มันโกงไปแล้วก็ให้มันโกงไป อย่าเอาของมันกลับคืนมา ถ้าเราเอาเงินมันกลับคืนมาเป็นของประเทศพวกเราเนี่ยเป็นพวกมีเวรโอ้ มันแหละครับเป็นคนจองเวร มันคือพวกเปรต เปรตทางภาคใต้นี่เขาบอกว่าไอ้พวกผีที่มีบาปมันเข้าวัดไม่ได้ต้องไปกินหน้าวัดต้องทำดันดมเปรตให้มันโยนให้มันกิน เขาสมมุติเอาว่า ตัวมันสูงขนาดต้นตาลท้องมันใหญ่เท่ากับสนามฟุตบอลแต่ปากมันเท่ารูเข็มมันจึงโหยหวนกินอยู่ตลอดเวลาครับพี่น้องเอ้ย ดูคำพูดของมัน แล้วจะหาทางออกให้ดีที่สุด พี่น้องครับวันนี้มันบอกว่ามันเที่ยวเจรจาทางลับอยู่ด้วย ออกข่าวไป ผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อ มันบอกว่าผ่านหลายคน แต่ที่ขอเอ่ยบ้างเช่นผ่านวิษณุเครืองาม ผ่านวัฒนาเมืองสุข ผ่านอนุทินชาญวีรกุล ไอ้คนที่มึงผ่านนะกูไม่เคยรู้จักสักคนหนึ่ง แล้วก็ไม่เคยสังสรรค์เลย ยืนยันว่ากำนันสุเทพประกาศกับพี่น้องกปปส.ทุกคนยืนยันว่าเราไม่เคยมีการเจรจากับใครทั้งนั้นครับพี่น้อง นี่ไง นี่ไง ไอ้เหลี่ยม เวลามันชนะ บุกเลยพี่น้องเสียงปืนแตกผมจะนำหน้าพี่น้องไปผมจะนำพี่น้อง แต่เวลามันแพ้เราต้องเจรจาเราจะต้องบุกเราต้องเจรจากันก่อนโอ้ ไอ้นี่มันชนไปวิ่งไป จะเป็นไก่ชนนะเลี้ยงไม่ได้ มันตีไปเวลาวิ่งมันก็วิ่ง เวลาสู้ไม่ได้ มันก็วิ่งเวลาทำท่าชนะมันก็บุกใหญ่ จำได้ไหมครั้งหนึ่งมันคิดว่าชนะแล้ว ขอบคุณพี่น้องเสื้อแดงที่มาส่งผมพายเรือมาถึงภูเขาแล้วพี่น้องไม่ต้องขึ้นมาแบกเรือบนเขาลำบากพี่น้องกลับไปเถิดและขอขอบคุณพี่น้องทุกคนแล้วจะพบกันอีกผมไม่ลืมบุญคุณไปก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องจำได้ไหม